ละครชีวิตรักใจร้าวตอนที่ 6 แทดไปทำงานรีวิวรีสอร์ทที่เขาใหญ่ ห้องพักของเธออยู่ไกลจากห้องของคนอื่นพอสมควร เย็นนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับ ก่อนไปงานเลี้ยงเธอได้เจอกับอิสเรศผู้ชายที่เธอขอร้องให้เขาแกล้งเป็นแฟนกับเธอ สมัยตอนที่เลิกกับทานใหม่ๆ แทด แทดจริงๆด้วยอ่ะ พี่อิดแทดดีใจจังที่ได้เจอพี่อิดเราไม่ได้เจอกันตั้ง 5-6 ปีนะคะ แล้วแทดมาทำอะไรที่เขาใหญ่อ่ะ อย่าบอกนะว่าย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ไม่ใช่ค่ะ แทดยังอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิม แทดมาทำงานค่ะ เย็นนี้เขามีงานเลี้ยงด้วย มาทำงานอะไรไกลถึงนี่เชียว มารีวิวรีสอร์ทนี้ค่ะ เขาเพิ่งเปิดใหม่ ก็เลยอยากจะให้มีนางแบบนายแบบ มาช่วยรีวิวรีสอร์ทให้เขาอะค่ะ จะบ้าเหรอ รีสอร์ทที่นี่เปิดมา5 ปีแล้วนะ เพิ่งเปิดอะไร จริงเหรอคะ ก็เห็นคนที่ติดต่อมาเขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ เอ๊ะ น่าแปลกจัง แต่สงสัยว่าแทดจะได้ยินผิดอะค่ะ ก็คงจะอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทเจ้าประจำของพี่ พี่มาพักนานแล้ว ตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะพี่อิด ที่เคยช่วยเหลือแทดทุกอย่างเลย ถ้าไม่ได้พี่อิดแทดก็คงแย่ ไม่เป็นไร อะไรที่แทดขอให้พี่ทำ พี่ก็ทำให้หมด แทด ถึงเราจะไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี พี่ก็ยังรอแทดอยู่นะ หัวใจของแทดตายไปแล้วล่ะค่ะ พี่อิดอย่ารอแทดเลยนะคะ ไม่มีประโยชน์หรอก ถึงยังไงแทดก็รักใครไม่ได้อีก ชายหนุ่มถอนหายใจ ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปี หัวใจของแทดก็ยังมีแต่ทาน แม้ว่าทั้งคู่จะเลิกกันแล้ว แต่หัวใจของทั้งคู่ก็ยังคงรักกัน เขาคงไม่มีสิทธิ์จะไปแทรกกลางได้ ช่วงเย็นแทดไปงานเลี้ยง สมภพเจ้าของงานเดินเข้ามาทักทาย เป็นยังไง ชอบไหมคุณแทด เราต้อนรับอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่า บอกได้นะครับ ไม่เลยค่ะ คุณสมภพต้อนรับดีมาก อาหารการกินครบถ้วนบริบูรณ์ แถมยังมีงานเลี้ยงต้อนรับพวกเราอีก คาดไม่ถึงเลยจริงๆค่ะ ดื่มเยอะๆนะครับ ปล่อยตัวได้เต็มที่ ไม่ต้องห่วงที่นี่ปลอดภัย ขอบคุณมากนะคะ แทดคงดื่มไม่เยอะหรอกค่ะ พรุ่งนี้เริ่มงาน เดี๋ยวจะไปทำงานไม่ไหว ตามสบาย มีอะไรก็บอกผมได้เลยนะ ผมก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณมากค่ะคุณสมภพ หญิงสาวมองไปรอบๆกาย ทุกคนเต้นกันสนุกสนาน เธอดื่มไปแค่แก้วเดียว แต่ก็รู้สึกเวียนหัวมากกว่าปกติ ทำไมเวียนหัวแบบนี้อ่ะง่วงด้วย เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงได้ง่วงขนาดนี้ จะว่าเมาก็กินไปแค่แก้วเดียวนี่นา เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณแทด เปล่าค่ะ แทดแค่เวียนหัวนิดหน่อย สงสัยจะเมา ให้ผมไปส่งที่ห้องไหม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแทดขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างหน้าล้างตาคิดว่าเดี๋ยวคงดีขึ้น หญิงสาวรู้สึกว่าอาการของตัวเองไม่ปกติ จึงโทรหาอิสเรศ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้เธอที่สุดที่เธอไว้ใจได้ พี่ ช่วยแทดด้วยค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะแทด น้ำเสียงไม่ดีเลย เสียงก็ดังมากด้วย แทดมีอาการผิดปกติ หลังจากกินเหล้าเข้าไปนะคะ แทดไม่รู้ว่ามันมียาอะไรหรือเปล่า แทดอยู่ที่ทเวนตี้ผับนะคะ พี่พอจะรู้จักไหม รู้จักสิ พี่เคยไป ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะไปช่วยแทดนะ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย ปวดหัวมาก ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างสมภพ งานที่ฉันให้ทำเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับคุณเกล้า ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ทัตติยามีอาการเวียนหัวคลื่นไส้แล้วครับ น่าจะเป็นผลจากยาที่ผมใส่ลงไป ดี จัดการซะ จัดการให้มันเรียบร้อย แล้วก็มารับเงินค่าจ้างส่วนที่เหลือไป ตอนนี้มันเข้าไปในห้องน้ำครับ แต่อีกเดี๋ยวก็คงจะหมดฤทธิ์ ยาที่ผมให้ไปหนักพอสมควร ดี อย่าให้ฉันผิดหวังนะ ฉันใช้บริการคุณตั้งหลายครั้งละ ถ้าครั้งนี้พลาด ฉันจะไม่ใช้บริการคุณอีก คุณสมภพ ไม่ต้องห่วงครับ เราทำงานด้วยกันมานาน คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่เคยพลาด แทดอยู่ที่ไหนอะแทด อะไรกันคุณ บุกรุกเข้ามาได้ยังไง นี่มันงานเลี้ยงส่วนตัวของทางเรานะ ผมถามว่าแทดอยู่ที่ไหน คุณมายุ่งอะไรด้วย แทดเขาเป็นพนักงานของเรา อย่าให้รู้นะ ว่าใส่อะไรลงไปในอาหารของแทด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ผมว่าคุณตายแน่ พูดอะไรของคุณ ใส่อะไร เราไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นน่ะ คุณออกไปจากงานเลี้ยงของผมเลยนะ แทด แทดอยู่ที่ไหนอะแทด อิสเรศไม่สนใจยังคงเดินตามหาทัตติยา และเห็นว่าเธออยู่ในห้องน้ำ แทด ช่วยด้วยค่ะพี่ ช่วยด้วย งั้นออกไปกันตอนนี้เลย ค่ะ พาแทดออกไปก่อน แทดไม่ไหวแล้ว สมภพหงุดหงิดหนัก พลาดโอกาสแบบนี้มีหวังกล้าวเอาเรื่องเขาแน่ กล้าวเองก็หงุดหงิดหนักที่รู้ว่าสมภพจัดการกับแทดไม่ได้ เธอจึงบุกไปหาแม่ของทาน คุณแม่คะ เมื่อไหร่จะสั่งให้พี่ทานแต่งงานกับกล้าวสักที แม่ก็กำลังจะสั่งอยู่นี่ไงล่ะ กำลังจะจัดการให้อยู่แล้วไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ กำลังกำลัง อะไรอะไรก็กำลังกำลังกล้ารอนานมากแล้วนะคะรอมาตั้งหลายปีแล้วก็ไม่ได้แต่งงานกับพี่ธารสักที ก็ธารเขายังงานยุ่งอยู่เขายังไม่พร้อม จะอะไรกันนักกันหนาล่ะคบกันไปแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่นา ที่เขายังรีรออยู่ เพราะว่าเขายังรอแฟนเก่าอยู่ต่างหากนะคะ เขาสองคนจบกันไปนานแล้วนะ 5-6 ปีแล้วเธอจะพูดขึ้นมาให้มันได้อะไร จบอะไรกันคะ เขากับมันน่ะเจอกันแล้วมีทีท่าอะไรอาวรณ์กันไม่รู้ว่าเขาจะบอกเลิกกับกล้าวแล้วไปคบกับแฟนเก่าเขาอีกเมื่อไหร่ คุณแม่ก็จัดการอะไรสักทีสิคะไม่เห็นจะจัดการอะไรสักทีเลยอะ ใครบอกว่าฉันไม่ได้จัดการใครบอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรถ้าฉันไม่ทำ ธารก็คงไม่ได้มั่นกับเธอหรอก แล้วคุณแม่ทำอะไรล่ะคะที่ว่าทำ ฉันก็เป็นคนสั่งให้นางแทดมันเลิกกับธารนะสิ ถ้าฉันไม่บีบบังคับว่าจะฆ่าพ่อแม่มัน มันจะกล้าเลิกกับธารให้เธอได้สวมแหวนมั่นกับลูกชายฉันเหรอ ธารตัวชาหัวใจปวดหนึบเขาได้ยินทั้งหมดนี้แล้วชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังมากเขาเดินออกไปเผชิญหน้ากับแม่ ที่แท้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นฝีมือของแม่เองเหรอ ธาร แม่ทำแบบนี้กับผมได้ยังไง แม่ก็รู้ว่าผมรักแทดมากแค่ไหนผมต้องเจ็บปวดขนาดไหนกับการที่ถูกแทดบอกเลิก ผมเกลียดแม่ได้ยินไหมว่าผมเกลียดแม่ ธาร ธารฟังแม่ก่อนนะธาร ไม่มีอะไรจะฟังทั้งนั้น ผมจะไม่กลับมาบ้านหลังนี้อีกธาร ธารลูกธาร ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใจร้าว ตอนที่ 6 ค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันนะคะใครอยากได้หนังสือเล่มนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะคะไม่มีให้ซื้อแล้วค่ะโหลดได้ในรูปแบบของ อีบุ๊กได้ที่เว็บ Meb Market ค่ะ